สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตั้งครับ
ก้องครับ
ฟ้าใสค่ะ
พวกเราเป็นเยาวชนจิตอาสา
พวกเราเป็นเยาวชนจิตอาสารักบ้านเกิด
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับตั้ง
เราก็จะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในจังหวัดสระแก้วไงล่ะ
แล้วที่นี่คือที่ไหนล่ะคะ
ที่นี่คือวัดถ้ำเขาฉกรรจ์
โห น่าสนใจจังเลย แล้วมีอะไรบ้างล่ะคะพี่ตั้ง
วัดถ้ำเขาฉกรรจ์ตั้งอยู่บนเขาฉกรรจ์ซึ่งเป็นเขาหินปูนขนาดใหญ่สามลูกเรียงตัวติดกัน มีอายุราวๆ สองถึงสี่พัน ปี ภายในวัดถ้ำเขาฉกรรจ์มีกุฏิสงฆ์ครึ่งตึกครึ่งไม้ ถ้ำที่นิยมเข้าไปชมกันคือถ้ำทะลุมีลักษณะเป็นช่องเขาสองลูกทะลุเข้าหากัน ภายในถ้ำทะลุมีพระพุทธรูปให้กราบไหว้และพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งมีบันไดประมาณสามร้อยขั้น เพื่อขึ้นไปยังยอดเขาจุดชมวิว สามารถมองเห็นทัศนียภาพของอำเภอเขาฉกรรจ์ได้อย่างสวยงาม
โห น่าสนใจจังเลยครับตั้ง
ฟังประวัติกันคร่าวๆแล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะ งั้นเข้าไปชมกันเลย
เอาละนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่หน้าบันไดที่จะขึ้นไปดูตรงวัดถ้ำเขาฉกรรจ์ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนไปกันครับ
ซ้ำ
เป็นยังไงกันบ้างครับวิวข้างบนสวยมากเลยใช่ไหมล่ะเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับอย่าลืมแวะมากันนะครับ วัดถ้ำเขาฉกรรจ์หรือว่าอยู่ที่เขาฉกรรจ์แล้วก็วันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ